มาเฮ็ดไส้กรอกอีสานไว้ถ้ากินเองกันจ้า มื้อนี้ก็สิเฮ็ดแบบง่ายๆ แบบวัตถุดิบที่มีอยู่ในตู้เย็นเลยจ้า อันนี้ก็สิเป็นหมูสันนอกนะคะ เอามาสับให้ละเอียด ใส่ทั้งหมดก็ครึ่งกิโลค่ะ จากนั้นก็ใส่เกลือ 1 ช้อนชา แล้วก็พริกไทยป่น 2 ช้อนชา ผงปรุงรส 2 ช้อนโต๊ะ กระเทียมนะคะ นุชใส่เป็นกระเทียมจีนค่ะ ผสมกับรากผักชีหนึ่งรากนะคะ กระเทียมนุชก็ใส่ประมาณหนึ่งหัวนี่ล่ะจ้า กะเอาเนาะ จากนั้นก็ปรุงด้วยน้ำตาลเพิ่มค่ะ 3 ช้อนโต๊ะ นวดผสมให้เข้ากันดีจนแข็งพู้นเด้อค่ะเด้อ นุชก็สิบ่ได้ใส่มันหมูนะคะ เพราะว่าบ่มีเนาะ ก็ใส่แต่เนื้อนี่ล่ะค่ะ จากนั้นก็ใส่ข้าวเหนียวค่ะ ตามจริงก็สิใส่หัวสิงไคนำค่ะ แต่ว่าลูกบ่กินนำเนาะ คันใส่หัวสิงไคก็เลยบ่ได้ใส่ พี่น้องสิใส่ก็ได้เด้อค่ะ แซ่บคือกัน นวดแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ มาจัดการในส่วนของไส้หมู มื้อนี้นุชก็ซื้อไส้หมูเป็นไส้หมูหมักเกลือนะคะ เอามาได้แล้วเราก็เอามาล้างค่ะ ก็เอาไปส่ำเราสิใช้นี่นะคะ นุชก็สิใช้ประมาณสามเส้นเนาะ นุชก็สิดึงเอาออกมาประมาณสามเส้น ที่เหลือก็เก็บแช่แข็งไว้ใช้ได้อีกเทื่อค่ะ ล้างน้ำออกดีๆ ค่ะ เทิงภายนอกเทิงภายในค่ะ เขาเจ้าใส่เกลือมาหลายค่ะ เราก็สิกรอกน้ำเข้าไปในลำไส้นำนะคะ เพื่อล้างทำความสะอาดจั่งสิบ่มีกลิ่นเหม็นเนาะ แล้วก็เป็นการเช็คฮอยรั่วฮอยหยังนำค่ะ คันมันรั่วยัดเข้าไปมันก็สิแตกเด้อ ได้แล้วเราก็ไปกรอกใส่ไส้เลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการกรอกก็ตามสะดวกเนาะค่ะเนาะ ผู้ลางคนเพิ่นก็มีแนวบีบค่ะ แต่เราบ่ค่อยได้เฮ็ด เราก็เลยบ่ได้ซื้อแนวบีบนะคะ โดนๆ เฮ็ดเทื่อก็เอาขวดมาตัดแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็เอามือยัดๆ เอาไม้ยัดๆ ลงไป แล้วๆ ก็สิได้ออกมาประมาณนี้ค่ะ เราก็เอาเชือกมัด มัดให้เป็นไส้กรอกตามขนาดที่เราต้องการเลยค่ะ มักเป็นตอนน้อยตอนใหญ่ก็แล้วแต่เลยเด้อ ทางนี้ก็น้อยแหน่ใหญ่แหน่ค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ เฮ็ดกินเองเนาะ นุชก็หาเชือกที่เขาเจ้ามัดไส้กรอกบ่ได้ค่ะ แต่ว่าก็มีไหมพรมอยู่ค่ะ ก็เลยใช้เป็นไหมพรมแทนนะคะ ผู้ลางคนเพิ่นก็เอาเป็นเชือกฟางมัดก็ได้ค่ะ เพราะว่าเวลาเรานำเอาไส้กรอกไปย่างไปทอด เราก็ต้องตัดออกคือเก่าเนาะพี่น้อง มัดไปเรื่อยๆ จนแล้วนะคะ นุชก็สิเอาไปห้อยตากลมตากแดดไว้ประมาณ 2 มื้อค่ะ รสชาติก็สิเริ่มออกเปรี้ยวๆ แล้วค่ะ คือจั่งว่าบ่มักแบบส้มนะคะ บ่มักแบบเปรี้ยว เราก็เอาไปย่างกินได้เลยค่ะพี่น้อง ก่อนเอาไปผึ่งลม เราก็เจาะรูฟองอากาศออกก่อนเด้อค่ะ พอตากออกมาแล้ว สีของไส้กรอกของเราก็สิสีคล้ำขึ้นมาประมาณนี้ค่ะ รสกลิ่นก็สิกลิ่นออกเปรี้ยวๆ แหน่แล้วนะคะ เราก็มาตัดเป็นตอนๆ แบบนี้ แล้วก็เอาไปทอดค่ะ แล้วแต่ผู้ใดมักเนาะ คนมักย่างก็มักย่าง คนมักทอดก็เอาไปทอดจ้า ส่วนโตคันง่ายๆ ก็คือเอาไปทอดค่ะ บ่ต้องดังไฟให้มันยากเนาะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพออุจุเนี่ยค่ะ พอหน่อยๆ นะคะ ใส่ไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ ค่อยๆ ทอดไป